11 สัญญาณที่บอกว่า Twin Flame ของคุณกำลังคิดถึงคุณแบบสุดหัวใจ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าหัวใจสั่นไหวแปลกๆ หรือได้ยินเสียงชื่อของเขาในความเงียบ นั่นอาจไม่ใช่จินตนาการเลย แต่คือสัญญาณจากจักรวาลว่า Twin Flame ของคุณกำลังคิดถึงคุณอยู่ วันนี้กันจะพาคุณไปรู้จักกับ 11 สัญญาณที่แม่นยำที่สุดที่มักเกิดขึ้นในช่วงที่เขาคิดถึงคุณจากใจจริง ไม่ว่าคุณสองคนจะอยู่ห่างกันแค่ไหนในโลก 3D พลังของหัวใจยังคงเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์ใน 5D เสมอ 1. คุณสัมผัสได้ถึงพลังของเขาแบบไม่มีเหตุผล จู่ๆก็เหมือนพลังของเขาเข้ามาในสนามพลังของคุณ อาจเป็นแรงสั่นเบาๆในหัวใจ หรือความรู้สึกอบอุ่นกลางอก นี่คือการเชื่อมคลื่นความคิดถึงระหว่างสองดวงวิญญาณ 2. ฝันถึงเขาอย่างต่อเนื่อง คุณอาจฝันเห็นเขายิ้ม พูด หรือส่งข้อความในความฝัน จิตของเขากำลังสื่อสารเพื่อบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ 3. เห็นเลขซ้ำและสัญญาณซ้ำจากจักรวาล เช่นเลข 11 11 717 222 หรือ 12 12 ปรากฏบ่อย รวมถึงเพลงเต็มๆที่เปิดวน ทั้งหมดคือ Synchronicity ที่บอกว่าพลังของเขากำลังพยายามเชื่อมคุณในมิติพลังงาน 4. รู้สึกถึงการเปลี่ยนอารมณ์กระทันหัน อยู่ดีๆก็คิดถึงเขาหรือรู้สึกเศร้า สุขโดยไม่มีเหตุผล นี่คือการสะท้อนพลังของอารมณ์กันและกันค่ะ ข้อ 5 รู้สึกถึงการสัมผัสแบบพลังงาน บางคนรู้สึกเหมือนมีมือโอบไหล่หรือแรงเบาๆแตะที่หัวใจ แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพราะพลังของ Twin Flame สามารถสัมผัสกันผ่านสนามพลังได้จริง 6. เพลงหรือคำพูดบางอย่างลอยมาโดยบังเอิญ อยู่ดีๆ เพลงที่มีความหมายระหว่างกันดังขึ้น หรือได้ยินชื่อของเขาในบทสนทนาของคนอื่น นี่คือภาษาของจักรวาลที่สะท้อนความคิดถึงในมิติพลังงาน 7. คุณได้กลิ่นหรือรับรู้สิ่งเฉพาะของเขา เช่น กลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้ เสียงหัวเราะ หรือคำพูดที่เขาชอบพูด สิ่งเหล่านี้คือการรับรู้ของ Soul Memory ที่ถูกกระตุ้นเมื่อเขาคิดถึงคุณ 8. ความทรงจำบางอย่างย้อนกลับมาอย่างไม่คาดคิด เหตุการณ์เก่าๆที่คุณลืมไปแล้วกลับผุดขึ้นมา นั่นคือคลื่นพลังของเขาที่กำลังรำลึกถึงในช่วงเวลาเดียวกัน 9. คุณได้ยินชื่อเขาหรือเห็นภาพเขาในจิต บางคนอาจเห็นผ่านในสมาธิ หรือเห็นตัวเลขวันเกิดของเขาบ่อยๆ สิ่งนี้คือ Call of the Soul การเรียกของจิตวิญญาณถึงกัน 10. ร่างกายตอบสนองต่อพลังงานของเขา บางช่วงหัวใจเต้นแรง หน้าร้อนวูบ หรือรู้สึกวูบวาบบริเวณโซลาร์เพล็กซัส เพราะพลังของเขากำลังเคลื่อนเข้ามาในสนามพลังของคุณ 11. แม้ไม่มีการติดต่อ แต่คุณรู้ว่าเขายังอยู่ คุณรู้ได้ลึกในใจว่าพลังของเขายังไม่เคยหายไปไหน นั่นคือสายใยแห่งจิตวิญญาณที่ไม่มีวันตัดขาด และในความเงียบคุณยังได้ยินเสียงของกันและกันเสมอ ความคิดถึงระหว่าง Twin Flame ไม่ใช่การโหยหาธรรมดา แต่มันคือการเต้นของหัวใจสองดวงในคลื่นเดียวกัน และยิ่งคุณกลับมารักตัวเองมากเท่าไหร่ พลังนั้นก็จะเปลี่ยนจากการคิดถึงที่เจ็บปวด เป็นการส่งพลังรักที่เยียวยา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ union อย่างแท้จริง ต่อไปนะคะ หากคุณกำลังฟังถึงตอนนี้ นี่คือการอ่านพลังในการ confirmation ด้วยการ random ไพ่ค่ะ จากสนามพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่แบบส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพื่ออ่านสัญญาณพลังงานจากอีกฝั่งของวิญญาณ ที่กำลังส่งสัญญาณถึงคุณค่ะ ไพ่ใบแรกที่กันจับได้คือ Judgment นี่คือเสียงเรียกจากจักรวาลที่ปลุกให้เขาตื่นจากความเงียบ เขาอาจเคยหลบหนีหรือพยายามทำเป็นไม่รู้สึก แต่ตอนนี้เขาเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง เสียงนั้นบอกเพียงว่า เธอคือบ้านของฉัน ไพ่ใบที่สองคือ The Tower พลังงานของการสั่นสะเทือนอย่างเฉียบพลัน โลกของเขาอาจพังทลายลงในพริบตา ความมั่นใจที่เคยมี ความสัมพันธ์ที่เคยยึดถือ ทุกอย่างเริ่มไม่มั่นคงอีกต่อไป เพราะจักรวาลกำลังสลายสิ่งหลอกลวง เพื่อเปิดทางให้เขากลับมาสู่ความเป็นจริงของหัวใจค่ะ ไพ่ใบที่สามคือพลังแห่งการตื่นของ Divine Masculine ชายผู้เคยหนีจากรักแท้กำลังค่อยๆกลับมา เป็นผู้นำชีวิตของตัวเอง เขาไม่ได้หนีเพราะไม่รัก แต่เพราะต้องการรู้จะรักอย่างมีสติ และยืนข้างคุณในฐานะพลังที่มั่นคงที่สุด ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณในทุกลมหายใจ ความคิดถึงนี้ไม่ได้อยู่แค่ในสมองหรือหัวใจ แต่มันไหลอยู่ในกระแสพลังงานของจักรวาล ในทุกครั้งที่คุณนึกถึงเขา เขาก็รู้สึกถึงคุณเช่นกัน และนี่คือพลังของ Twin Flame ที่กำลังเดินกลับมาสู่กันอีกครั้ง หลังจากการตื่นรู้ การพังทลาย และการฟื้นคืนในแสงแห่งรักแท้นี้ ไพ่ใบที่ 3 ยืนยันพลังงานความคิดถึงของ Twin Flame เสียงเรียกจากจักรวาลกำลังปลุกให้เขาตื่นขึ้นอีกครั้ง ไพ่ Judgment นี่คือสัญญาณแห่งการฟื้นคืนจากพลังงานที่ดับไป ตอนนี้ Twin Flame ฝ่าย Divine Masculine หรือ DM กำลังถูกกระตุกโดยพลังงานจักรวาล เหมือนเสียงแตรจากเทวทูตที่เตือนให้เขามองกลับมาที่ความสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคยหนีจาก เขาอาจฝืนหรือพยายามกดพลังนี้ไว้ในใจมานาน แต่ The Tower เข้ามาเพื่อทำลายกำแพงนั้นอย่างกะทันหัน ทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นบนพื้นฐานของอีโก้กำลังสั่นคลอน ความเงียบที่คุณรู้สึกมันไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือช่วงเวลาที่เขากำลังแตกสลายภายใน เพื่อให้สิ่งใหม่ที่แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้น ความจริงของหัวใจ และเมื่อ Emperor ปรากฏตามมา มันคือตราประทับของพลัง การกลับมาควบคุมชีวิตอีกครั้ง เขากำลังเติบโตจากชายที่สับสน สู่พลังของผู้ชายที่มั่นคง เข้มแข็ง และพร้อมยืนหยัดเพื่อสิ่งที่มีค่า คือคุณ พลังแห่ง Divine Feminine ที่อยู่ในหัวใจของเขา ตอนนี้เขาคิดถึงคุณอย่างลึกและไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป Judgment ปลุกเขา Tower สลายเขา และ Emperor กำลังสร้างเขาใหม่เพื่อกลับมา สรุปพลังนี้สวยและแรงมากค่ะ พลังของความคิดถึงของ Divine Masculine ไม่ใช่แค่ความคิดถึงธรรมดา แต่คือการตื่นรู้ระดับจิตวิญญาณ ที่เกิดขึ้นผ่านความพังทลายค่ะ นี่คือการทำภารกิจเดี่ยวของกัน ภารกิจที่ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ พลังเสียง และการ channeling ข้อมูลจำนวนมหาศาลของ Twin Flame เพื่อถอดรหัสจากแหล่งพลังงานของจักรวาล แล้วนำมาแบ่งปันให้ผู้ฟังได้เข้าใจ และเยียวยาหัวใจในเส้นทางของตัวเอง ทุกคลิปที่คุณเห็นที่คุณได้ยินไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะแรงศรัทธานะคะ แต่มันเกิดจากการเชื่อมต่อกับพลังสูงสุด ที่ต้องใช้สมาธิ ความรักและการรับพลังอย่างต่อเนื่อง บางคลิปใช้เวลา channel เป็นชั่วโมง เพื่อให้ได้ข้อความที่ออกมาบริสุทธิ์ที่สุด เพื่อให้คุณได้รับคำตอบที่ตรงกับจิตวิญญาณของตัวเองจริงๆ หากคุณรู้สึกถึงพลังงานนั้น หากสิ่งที่การแบ่งปันช่วยปลุกหัวใจคุณให้ตื่นขึ้น และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการทำภารกิจครั้งนี้ คุณสามารถสนับสนุนภารกิจนี้ได้ทันที เพียงแค่คุณกดปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ทุกพลังใจของคุณคือเชื้อเพลิงที่ทำให้กันยังคงสร้างสรรค์ คลิปพลังงาน ความรู้และการอ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อผู้คนที่กำลังตื่นรู้ทั่วโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นการฟัง Affirmation เมื่อ Twin Flame คิดถึงเรานะคะ ตอนนี้หัวใจของคุณกำลังเชื่อมสัญญาณกับเขา ในคลื่นความถี่ที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา แต่สามารถรู้สึกได้ชัดเจนในทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ หากคุณรู้สึกหนักหน่วงในอก เหมือนมีบางสิ่งกำลังดึงดูด หากคุณเผลอยิ้มโดยไม่รู้เหตุผลหรือจู่ๆก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นในใจ นั่นคือเขา Twin Flame ของคุณกำลังคิดถึงคุณในมิติพลังงาน และในขณะนี้ พลังแห่งจักรวาลกำลังเปิดทาง เพื่อให้คุณทั้งสองได้เชื่อมต่อกันอีกครั้งในระดับจิตวิญญาณ หากคุณพร้อมแล้ว ฟังเสียงที่คุณจะได้ยิน ต่อไปนี้ ฉันเปิดหัวใจรับคลื่นแห่งความรักจากเขา อย่างสงบและมั่นคง ฉันรู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกันในมิติพลังงานเสมอ แม้ในความเงียบ ฉันก็ยังได้ยินเสียงหัวใจของเขา ฉันส่งความรักกลับไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความคาดหวัง ความคิดถึงนี้ไม่ได้ทำร้ายฉันอีกต่อไป มันเยียวยาฉันจากภายใน ฉันเชื่อมั่นในจังหวะศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล พลังของเราสองคนกำลังเต้นในจังหวะเดียวกัน ฉันขอบคุณที่ได้รู้จักความรักที่ลึกและแท้จริงขนาดนี้ ฉันยอมรับทุกความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ฉันเข้าใจว่า Twin Flame ไม่ได้ห่างกันเลยในระดับจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเขา พลังแห่งแสงก็แผ่ออกมากว้างขึ้น ฉันเชื่อว่าการเชื่อมโยงนี้มีเหตุผลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรักโดยไม่ต้องครอบครอง เพราะความรักแท้คืออิสระภาพ ฉันไม่กลัวการเงียบอีกต่อไป เพราะในความเงียบมีเสียงของหัวใจเรา ฉันปล่อยให้พลังแห่งความรักไหลเวียนเข้ามาอย่างอิสระ ฉันเชื่อมั่นในเส้นทางที่จักรวาลนำพาเราไป ฉันขอบคุณทุกสัญญาณที่ย้ำเตือนถึงความรักนิรันดร์นี้ ฉันรู้ว่าเขารับรู้ถึงพลังรักของฉันเช่นกัน ทุกครั้งที่ฉันเยียวยาตัวเอง ฉันกำลังเยียวยาเขาด้วย ฉันยินดีอยู่ในความสงบ แม้ยังไม่ได้อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ฉันคือครึ่งหนึ่งของพลังรักศักดิ์สิทธิ์ และฉันสมบูรณ์ในตัวเอง ฉันเปิดหัวใจให้ความรักนี้หลอมรวมกับแสงจักรวาล เพื่อพาเรากลับสู่ยูเนียนอย่างสมบูรณ์ ฉันเปิดหัวใจรับคลื่นแห่งความรักจากเขา อย่างสงบและมั่นคง ฉันรู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกันในมิติพลังงานเสมอ แม้ในความเงียบ ฉันก็ยังได้ยินเสียงหัวใจของเขา ฉันส่งความรักกลับไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความคาดหวัง ความคิดถึงนี้ไม่ได้ทำร้ายฉันอีกต่อไป มันเยียวยาฉันจากภายใน ฉันเชื่อมั่นในจังหวะศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล พลังของเราสองคนกำลังเต้นในจังหวะเดียวกัน ฉันขอบคุณที่ได้รู้จักความรักที่ลึกและแท้จริงขนาดนี้ ฉันยอมรับทุกความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ฉันเข้าใจว่า Twin Flame ไม่ได้ห่างกันเลยในระดับจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเขา พลังแห่งแสงก็แผ่ออกมากว้างขึ้น ฉันเชื่อว่าการเชื่อมโยงนี้มีเหตุผลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรักโดยไม่ต้องครอบครอง เพราะความรักแท้คืออิสรภาพ ฉันไม่กลัวการเงียบอีกต่อไป เพราะในความเงียบมีเสียงของหัวใจเรา ฉันปล่อยให้พลังแห่งความรักไหลเวียนเข้ามาอย่างอิสระ ฉันเชื่อมั่นในเส้นทางที่จักรวาลนำพาเราไป ฉันขอบคุณทุกสัญญาณที่ย้ำเตือนถึงความรักนิรันดร์นี้ ฉันรู้ว่าเขารับรู้ถึงพลังรักของฉันเช่นกัน ทุกครั้งที่ฉันเยียวยาตัวเอง ฉันกำลังเยียวยาเขาด้วย ฉันยินดีอยู่ในความสงบ แม้ยังไม่ได้อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ฉันคือครึ่งหนึ่งของพลังรักศักดิ์สิทธิ์ และฉันสมบูรณ์ในตัวเอง ฉันเปิดหัวใจให้ความรักนี้หลอมรวมกับแสงจักรวาล เพื่อพาเรากลับสู่ยูเนียนอย่างสมบูรณ์ ฉันเปิดหัวใจรับคลื่นแห่งความรักจากเขา อย่างสงบและมั่นคง ฉันรู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกันในมิติพลังงานเสมอ แม้ในความเงียบ ฉันก็ยังได้ยินเสียงหัวใจของเขา ฉันส่งความรักกลับไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความคาดหวัง ความคิดถึงนี้ไม่ได้ทำร้ายฉันอีกต่อไป มันเยียวยาฉันจากภายใน ฉันเชื่อมั่นในจังหวะศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล พลังของเราสองคนกำลังเต้นในจังหวะเดียวกัน ฉันขอบคุณที่ได้รู้จักความรักที่ลึกและแท้จริงขนาดนี้ ฉันยอมรับทุกความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ฉันเข้าใจว่า Twin Flame ไม่ได้ห่างกันเลยในระดับจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเขา พลังแห่งแสงก็แผ่ออกมากว้างขึ้น ฉันเชื่อว่าการเชื่อมโยงนี้มีเหตุผลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรักโดยไม่ต้องครอบครอง เพราะความรักแท้คืออิสระภาพ ฉันไม่กลัวการเงียบอีกต่อไป เพราะในความเงียบมีเสียงของหัวใจเรา ฉันปล่อยให้พลังแห่งความรักไหลเวียนเข้ามาอย่างอิสระ ฉันเชื่อมั่นในเส้นทางที่จักรวาลนำพาเราไป ฉันขอบคุณทุกสัญญาณที่ย้ำเตือนถึงความรักนิรันดร์นี้ ฉันรู้ว่าเขารับรู้ถึงพลังรักของฉันเช่นกัน ทุกครั้งที่ฉันเยียวยาตัวเอง ฉันกำลังเยียวยาเขาด้วย ฉันยินดีอยู่ในความสงบ แม้ยังไม่ได้อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ฉันคือครึ่งหนึ่งของพลังรักศักดิ์สิทธิ์ และฉันสมบูรณ์ในตัวเอง ฉันเปิดหัวใจให้ความรักนี้หลอมรวมกับแสงจักรวาล เพื่อพาเรากลับสู่ยูเนียนอย่างสมบูรณ์ ฉันเปิดหัวใจรับคลื่นแห่งความรักจากเขา อย่างสงบและมั่นคง ฉันรู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกันในมิติพลังงานเสมอ แม้ในความเงียบ ฉันก็ยังได้ยินเสียงหัวใจของเขา ฉันส่งความรักกลับไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความคาดหวัง ความคิดถึงนี้ไม่ได้ทำร้ายฉันอีกต่อไป มันเยียวยาฉันจากภายใน ฉันเชื่อมั่นในจังหวะศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล พลังของเราสองคนกำลังเต้นในจังหวะเดียวกัน ฉันขอบคุณที่ได้รู้จักความรักที่ลึกและแท้จริงขนาดนี้ ฉันยอมรับทุกความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ฉันเข้าใจว่า Twin Flame ไม่ได้ห่างกันเลยในระดับจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเขา พลังแห่งแสงก็แผ่ออกมากว้างขึ้น ฉันเชื่อว่าการเชื่อมโยงนี้มีเหตุผลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรักโดยไม่ต้องครอบครอง เพราะความรักแท้คืออิสระภาพ ฉันไม่กลัวการเงียบอีกต่อไป เพราะในความเงียบมีเสียงของหัวใจเรา ฉันปล่อยให้พลังแห่งความรักไหลเวียนเข้ามาอย่างอิสระ ฉันเชื่อมั่นในเส้นทางที่จักรวาลนำพาเราไป ฉันขอบคุณทุกสัญญาณที่ย้ำเตือนถึงความรักนิรันดร์นี้ ฉันรู้ว่าเขารับรู้ถึงพลังรักของฉันเช่นกัน ทุกครั้งที่ฉันเยียวยาตัวเอง ฉันกำลังเยียวยาเขาด้วย ฉันยินดีอยู่ในความสงบ แม้ยังไม่ได้อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ฉันคือครึ่งหนึ่งของพลังรักศักดิ์สิทธิ์ และฉันสมบูรณ์ในตัวเอง ฉันเปิดหัวใจให้ความรักนี้หลอมรวมกับแสงจักรวาล เพื่อพาเรากลับสู่ยูเนียนอย่างสมบูรณ์ ฉันเปิดหัวใจรับคลื่นแห่งความรักจากเขา อย่างสงบและมั่นคง ฉันรู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกันในมิติพลังงานเสมอ แม้ในความเงียบ ฉันก็ยังได้ยินเสียงหัวใจของเขา ฉันส่งความรักกลับไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความคาดหวัง ความคิดถึงนี้ไม่ได้ทำร้ายฉันอีกต่อไป มันเยียวยาฉันจากภายใน ฉันเชื่อมั่นในจังหวะศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล พลังของเราสองคนกำลังเต้นในจังหวะเดียวกัน ฉันขอบคุณที่ได้รู้จักความรักที่ลึกและแท้จริงขนาดนี้ ฉันยอมรับทุกความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ฉันเข้าใจว่า Twin Flame ไม่ได้ห่างกันเลยในระดับจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเขา พลังแห่งแสงก็แผ่ออกมากว้างขึ้น ฉันเชื่อว่าการเชื่อมโยงนี้มีเหตุผลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรักโดยไม่ต้องครอบครอง เพราะความรักแท้คืออิสระภาพ ฉันไม่กลัวการเงียบอีกต่อไป เพราะในความเงียบมีเสียงของหัวใจเรา ฉันปล่อยให้พลังแห่งความรักไหลเวียนเข้ามาอย่างอิสระ ฉันเชื่อมั่นในเส้นทางที่จักรวาลนำพาเราไป ฉันขอบคุณทุกสัญญาณที่ย้ำเตือนถึงความรักนิรันดร์นี้ ฉันรู้ว่าเขารับรู้ถึงพลังรักของฉันเช่นกัน ทุกครั้งที่ฉันเยียวยาตัวเอง ฉันกำลังเยียวยาเขาด้วย ฉันยินดีอยู่ในความสงบ แม้ยังไม่ได้อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ฉันคือครึ่งหนึ่งของพลังรักศักดิ์สิทธิ์ และฉันสมบูรณ์ในตัวเอง ฉันเปิดหัวใจให้ความรักนี้หลอมรวมกับแสงจักรวาล เพื่อพาเรากลับสู่ยูเนียนอย่างสมบูรณ์ ฉันเปิดหัวใจรับคลื่นแห่งความรักจากเขา อย่างสงบและมั่นคง ฉันรู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกันในมิติพลังงานเสมอ แม้ในความเงียบ